ครับวันนี้ผมในนามของ เอ็ม บี เค Group นะครับก็ได้มีโอกาสมาเปิดโฉมใหม่ของห้าง Paradise Park นะครับห้าง Paradise Park เนี่ยเป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าใน เอ็ม บี เค Group นะครับเราได้ปรับโฉมใหม่ในรอบ สิบสาม ปีนะครับใช้งบลงทุนกว่าพันล้านนะครับโดยเราปรับคอนเซ็ปต์ใหม่เป็นคอนเซ็ปต์ Living in Harmony นะครับคือเราจะเน้น การกินดีอยู่ดีสุขภาพดีตามเทรนด์ของสังคมไทยซึ่งเน้นเรื่องสุขภาพเพิ่มเติมขึ้นนะครับ ในห้างเนี่ยนอกจากเราจะมีร้านอาหารครบแล้วก็มี ส่วนสินค้าอย่างอื่นที่ครบถ้วนตามทุก segment แล้วเนี่ยนะครับเราได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับจัดตั้งศูนย์สุขภาพครบวงจรนะครับชื่อรามาธิบดี Health Space นะครับอยู่ชั้นสามห้าง Paradise Park นะครับในศูนย์สุขภาพครบวงจรเนี่ยนะครับก็มีบริการทางการแพทย์ครบถ้วนนะครับเอ่อนอกจากนั้นเนี่ยห้าง Paradise Park เนี่ยการเดินทางก็สะดวกมากนะครับมีห้ามีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สีเหลืองนะครับสามารถลงได้ที่สถานีสวนหลวงรเก้านะครับทางออกสองนะครับผมก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมครับผมขอบพระคุณมากครับ
เรียกว่าเป็นศูนย์การค้าแห่งใหม่ที่รวมทุกอย่าง
ครับครับก็ได้ครับครับเอ่อ เอ่อ Paradise Park ของเราเนี่ยนะครับเป็นศูนย์การค้าที่รวบรวมสินค้าทุกประเภทครบวงจรทั้งหมดเลยนะครับทั้งแฟชั่นจิวเวลรี่แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งหมดนะครับก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านมาแล้วก็สามารถช้อปปิ้งได้ครบถ้วนทุกทุกความต้องการครับผมครับ
ในส่วนของความบันเทิงในเรื่องของภาพยนตร์ยังคงมีอยู่
ตอนนี้เรากำลังกำลังตัดสินใจเรื่องนี้อยู่ครับสำหรับสำหรับเรื่องนี้นะครับครับ
อย่างพี่บอยเจี๊ยบอะค่ะเมื่อกี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะพาคุณแม่มาด้วย
ใช่ครับยิ่งใกล้บ้านด้วยครับอยู่ตรงกรุงเทพกรีฑานี่เองครับใกล้ๆก็คิดว่าน่าจะพามาใช้ชีวิตที่นี่ชอบตรงที่มีแบบยังไหวคลับเนี่ยเพราะคุณแม่ชอบสันทนาการมากเลยนะครับ
ก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
มา ใช่แล้วก็จริงๆคือสามารถมาที่นี่แล้วจบได้หมด ทั้งครอบครัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือว่าจะเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นเป็นผู้ใหญ่นะครับได้หมดเลยครับ
ครับเพิ่มเพิ่มเติมคุณบอยนิดเดียวนะครับจริงๆนอกจาก พันธมิตรทางการค้าที่เปิดร้านค้าที่นี่เยอะแล้วเนี่ยทีมงานเนี่ยเรายังมีกิจกรรมทางการตลาด อยู่ตลอดเวลานะครับยังไหวครับเป็นเป็นกิจกรรมหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีเพื่อนแล้วก็มีกิจกรรมนะครับจริงๆเรายังมีการร่วมมือกับเขตประเวศอย่างเงี้ยนะครับสนับสนุนเรื่องทักษะทางการทำมาหากินนะครับสนับสนุนให้ให้ประชาชนแถวนี้มีอาชีพด้วยครับก็อยากจะเรียนเชิญให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับครับ
ในส่วนของหมอเจี๊ยบล่ะคะ
อยากให้หมอเจี๊ยบเสริมในเรื่องของการสุขภาพ
ค่ะก็
คลินิก
ก็อย่างที่เจี๊ยบบอกเลยว่าห้างนี้คือบอกจริงว่าเป็นห้างที่อยู่ในใจเจี๊ยบและเชื่อว่าจะอยู่ในใจทุกคนเพราะว่าเป็นห้างที่ ครบจบที่เดียวและครบวงจรแล้วก็ครบทุกเพศทุกวัยจริงๆ ไม่ว่าจะพาลูกหลานมาเรียนพิเศษ พามาช้อปปิ้ง แล้วก็มากินอาหารดีๆ และตรวจสุขภาพ เรื่องสุขภาพเนี่ยถึงขั้นเป็นศูนย์สุขภาพที่ได้รับมาตรฐานจากทางโรงพยาบาลรามาธิบดีถึงขั้นโรงเรียนแพทย์เพราะฉะนั้นมั่นใจในคุณภาพและทีมบุคลากรของศูนย์นั้น นอกจากที่จะครบถ้วนขนาดนั้นแล้วยังมีบริการด้านสุขภาพอย่างอื่นอีก ไม่ว่าจะทำฟันความสวยงามหรือใดๆเนี่ยแล้วก็ยังมีกิจกรรมนวดแล้วก็อย่างที่บอกว่ายังมียังไหวคลับ ซึ่งผมเชื่อว่ากิจกรรมดีๆเนี่ยเริ่มต้นได้ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีจากคนในครอบครัว อย่างเช่นเนี้ยเราพาครอบครัวมาคือเวลาเรามาห้างหรือว่ามาทำกิจกรรมอะไรเนี่ยเราอยากมากับคนที่เรารักนะคะซึ่งบางทีเนี่ยพอเราเกิดอายุหรือคนละเพศคนละวัยอย่างเงี้ยบางทีมันไปกันไม่ได้ แต่ที่นี่สามารถทำให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยเชื่อมถึงกันทำให้มีความสุขร่วมกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทั้งความสัมพันธ์ที่ดีก็ทำให้สุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ของทางพาราไดซ์พาร์ค
อืม ครับอยากเสริมหมอเจี๊ยบนิดเดียวครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยเราอยากจะไปหาคุณหมอที่รามาเราต้องไปที่พญาไทรถติดมากไม่มีที่จอดรถนะครับเดี๋ยวนี้มาที่ Paradise นะครับเราเจอรามาเลยนะครับแล้วก็สถานที่สะดวกมากนะครับแล้วก็มาเสร็จปุ๊บมาแปดโมงเช้าเจาะเลือดปุ๊บช้อปปิ้งต่อแล้วก็ไปหาคุณหมอต่อเพราะฉะนั้นเนี่ย จะสะดวกมากเลยนะครับสำหรับการคนที่จะมาหาหมอที่รามานะครับครับ
คะช่วยปิดท้ายหน่อยค่ะก็ฝากเชิญชวน
ผมอยากจะฝากอย่างที่ได้บอกในตอนต้นนะครับว่า ทั้งหมดทั้งมวลเราทำเพื่อพี่น้อง ประชาชนทุกท่านครับจากเหตุการณ์โควิดที่เกิดขึ้นมันทำให้ทุกคนต้องระวังและทำไมเราต้องไปโรงพยาบาล จริงๆในการแค่ไปรับยา แค่ไปตรวจเจาะเลือด เรามีมาถึงใกล้บ้านท่านแล้วครับเราอยากเชิญชวนนะครับว่าจากนี้ไปเราไม่ต้องคอยฝากเข้าไปในเมืองรถติดเราต้องเสียค่าทางด่วนไปเราต้องเปลืองน้ำมันหาที่จอดรถไม่ได้เรามาพาราไดซ์พาร์คแห่งนี้สามารถทำให้ท่านมีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างน้อยสุขภาพจิตดีครับเพราะว่ารถไม่ติดเมื่อรถไม่ติดคุณมาที่ไหนก็มีความสุขครับคุณไปรถติดติดคุณก็จะบ่นกันในรถว่ารถติดจังเลยมาที่เราสิครับครบทุกอย่างครบทั้งสุขกายสุขใจขอเชิญนะครับขอบพระคุณครับ
อ่าขอขอยืนแป๊บนึงค่ะยืนยืนก่อนเลยค่ะ
เชิญ
เดี๋ยวขอกล้องอินเสิร์ตค่ะ